Yeah.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบพี่ Campus อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาสอนวาดรูป diamond นะครับผมของ Free Fire นะ พี่ก็ จะวาดไปพร้อมน้องๆครับ พี่ก็จะไม่มีการแบบ ร่างไว้ก่อนนะ ก็จะร่างให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ พี่ก็จะวาดรูปนี้นะ โอเค อันนี้พี่ก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะ แต่พี่จะ ร่างโชว์เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมีไม้บรรทัดนะครับผม อันดับแรก เราจะวาดแรงไดกันนะครับผม สวยดีนะครับแรงนี้ ก็จะ เริ่มต้นที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองเซนติเมตรนะ พี่จะเอาระดับประมาณนี้นะครับผม ประมาณไหน สิบสอง นะครับผม ร่างเอาเร็วๆนะครับ เพราะมันง่ายๆเอง นี่นะพี่เขียนไว้ สิบสอง นะครับ เผื่อน้องอยาก วาดตามนะครับระดับ และ ด้าน นี้ก็จะเป็น สิบสอง ครึ่งนะครับ อ่า วาดตามมาเลยนะครับผม ล่างของพร้อมกันไปเลย นี่นะครับผม นี่ก็จะเป็น สิบสอง นะครับผม นี่ก็เป๊ะพอดี ครึ่งหนึ่งของ สิบสอง ก็คือ หก นะครับผม ก็เราก็จะหาจุดศูนย์กลางของ สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับผม อ่า เรามีหลักการนะครับ ไม่ใช่แบบว่าวาดมั่วๆแบบ อะไรนะ ก็ เดี๋ยวน้องมีไม้บรรทัดมันจะวาดง่ายขึ้นนะครับผม ต่อมาก็หาครึ่งของ สิบสอง นะครับ ก็คือ หก นะครับผม กด ล่างไว้เลย ตรงกลางปุ๊บ อ่า ตรงกลางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไป เราก็จะหาปีกของ อ่า ไดมอนด์นะ ใช่ไหม ปีกของเขาอยู่ที่ประมาณ พี่จะเอาอันนี้เป็นหนึ่งเซนนะครับ อ่า ว่าตามมาเลยครับ ง่ายๆครับผม หนึ่งนะ แล้วก็อยู่ที่ประมาณ ของจุดศูนย์กลางอยู่ที่เจ็ดนะครับ ผมพี่จะเอาที่เป็นเจ็ดนะ เจ็ดหรือหกครึ่งดีวะ น่าจะเจ็ดนะ เอาเป็นเจ็ดแล้วกันนะครับผม ก็จวดมาเลย จะล่างให้เห็นนะครับชัดๆเลยนะครับ ชืบอ่า เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไป เราก็วาดให้มันเลยขึ้นมาอีกนิดนึง ไอ้ปีกนกเนี่ย อ่ะ แล้วนี่อยู่ที่ประมาณสอง สองหรือหนึ่งดีนะ ก็เลยมาอีกนิดนึง ให้มันเฉียงๆครับประมาณหนึ่ง หนึ่งหรือสองดี มันสองแล้วกัน อ่ามันสองเซนนะครับผม แล้วก็ฉีดมาเลยอันนี้ก็จะมา ประจบกันนะครับ อันนี้เอาอยู่ที่หกนะครับ เชื่อมต่อตรงนี้อยู่ที่หก หกเซนนะครับ นี้เจ็ดนะ อันนี้จะเป็นหก แล้วก็ตัดเข้ามาอย่างนี้นะครับ อ่า ปาดไว้เลย มันไม่ตรงว่ะ ผิดพลาดได้นิดนึงครับ ไม่เป็นไรมียางลบ นี้ล่างให้เห็นเลยนะครับผม อันนี้เจ็ดอันนี้หกนะเส้นนี้ ไปกันเร็วๆนะครับผมเวลาไม่จำกัดนะครับผม ต่อต่อด้วยตรงนี้นะครับผม ก็เว้นช่องว่างให้มัน อันนี้ก็มาประจบกันตรงนี้ ปุ๊บ นี่ก็อยู่ที่หกนะครับผมตามเส้นของ ของมันเลยนะ แล้วก็ลากมันมาตามลายเฉียง อันที่สองนะครับผม ต่อไป อันนี้ ประมาณสามหรือเปล่า ประมาณสามเซนนะ ข้างล่าง อ่า ต่อไปก็เป็นรูปดาวนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาตามร่องแล้วครับอันนี้ใช้ มือไปเลยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัด ตามที่เราถนัดนะครับผม เนี่ยครับร่างเราช้านะครับคลิปนี้จะไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับผม ก็อันนี้สิบสองนะ อันนี้สิบสองอันนี้สิบสองจุดห้าอันนี้สิบสองนะครับผม และนี่ก็ตามเส้นเลยเจ็ดกับหกมันจะเท่ากับกระดาษ เอ สี่ พอดีเลยนะครับผม ต่อไปแล้วก็ ขีดตรงนี้นะครับผม ครึ่งของตรงนี้เนี่ย ครึ่งของอันนี้ก็คือสามนะครับผม สามนะ อ่า เราหาครึ่งของตรงนี้แล้วก็เราก็ขีดลงมา ประมาณไหนนะ เดี๋ยวพี่ลองขีดดูก่อน อันนี้ประมาณสิบนะน่าจะพอดี เส้นอันนี้คือสิบนะครับผมสิบเซนนะ ขีดลงมาเลย ว่าตามพี่ได้แน่นอนครับสวยรับประกันได้ ก็ จุดศูนย์กลางของมันอยู่ที่สามครึ่งนะครับผม อ่า เส้นไม่ตรงครับก็ผิดพลาดนิดนึงครับก็ แก้ไขใหม่ได้ครับ ค่อยเอาหมึก ลงให้มันชัดๆอ่า โอเคแล้วนะครับ ต่อไปก็จะหา ตรงนี้ เราก็ฉีดตรงนี้มาก่อนนะ ฉีดตรงนี้มาก่อนปุ๊บ ปุ๊บ เราก็ตรงนี้ มันจะเป็น ร่องสีม่วงนะตรงนี้ก็ฉีดลงมา ตามที่ทันหรือเปล่า ไม่ทันก็สต็อปไว้แล้วก็ กลับไปได้นะ อันนี้พี่กะเอานะ ประมาณสามครึ่ง สามเซนติเมตร แล้วก็ขีดลงมา นี่จะห้าครึ่ง แล้วก็ขีดลงมา นี่อยู่ที่สี่ อันนี้อยู่ที่สามนะครับผม ลงมาตรงนี้ ขึ้นตรงนี้คือสามเซนติเมตร แล้วก็ขีดตามรอยนิดๆหน่อยๆมานะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะหา มุมของตรงนี้นะครับ อันนี้จะยาวมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดเข้ามา ตรงนี้ อันนี้กะเอานะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้กะกะ จะคำว่ากะไหม นี่มันกว้างเกินไปว่ะมันต้องอยู่ประมาณนี้ พลาด ลบออกก่อน อันนี้พี่ให้กะเอาเลยนะครับผมตามใจชอบนะว่ามันจะมุม ประมาณไหน ตอนนี้ แล้วมันก็มีหูออกมาอีกตรงนี้ นี่นะครับผม เราก็ขีดตรงนี้หา ขีดมานี้ แล้วก็เอานี้ นี่นะครับผม ก็มามั่วนิดนึงนะแต่ไม่ได้มั่วเท่าไหร่ ก็ดูได้นะครับผม นี่ก็เติมเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ตามแบบเป๊ะๆ โอเคต่อไปเราก็จะลงหมึก หมึกดำหมึกดำด้วยปากกา หมึกดำนะครับผมไปเร็วๆเลย เสร็จแล้วนะเนี่ย เส้นไหนที่ไม่เอานะพี่ก็จะบอกนะครับผม ให้ลบเส้นกลางออกนะครับผมตรงนี้ เราไม่เอาเราก็ลบออก เราไม่เอาเส้นกลางนะครับผมเพราะเราล่างไว้แล้ว เส้นไหนไม่เอาก็คือเส้นกลางนะครับ อ่า ก็เสร็จไปแล้วเนี่ย อันนี้พวกเซนติเมตรอะไรก็ลบออกนะครับผม เผื่อน้อง มันลบมันทำให้เราผิด พลาดได้ โอเค ต่อไปก็จะน่าจะเอาหมดแล้วนะ ใช้ไม้บรรทัดนะครับผมพี่แนะนำให้ใช้ไม้บรรทัดนะ ก่อนอื่นเราจะ ไล่จากด้านข้างก่อนนะครับ อาจจะมีเบี้ยวๆนิดนึงก็อย่าว่ากันนะครับผมก็รีบ พี่ก็รีบนิดนึงนะ เผื่อไม่ทันเวลาเวลาจำกัด นี่นะครับ โอเค อันนี้คือแบบร่างให้เห็นแบบ เป็นๆเลยนะปกติพี่จะวาดร่างไว้ก่อน แต่อันนี้คือแบบ ละเอียดไงเพื่อให้น้องๆอยากวาดตาม แล้วแต่น้องจะวาดอันไหนก่อนนะครับลงเส้นแต่พี่จะลงแบบนี้ก่อน นี่ อ่า แล้วก็ไล่มาครับไล่มา ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเสียงเด็กพูด ไม่รู้มาจากห้องไหนนะก็ ขอประทานโทษด้วยนะถ้า มีเสียงอะไรมารบกวน ที่กำลังใช้สมาธิอยู่ อ่า ถือว่า ตามระบบครับฉีดไปเรื่อย ฉีดไป อันนี้ ฉีดไป โอเค โอเค อันนี้จะละเอียดกว่าเฮรินะครับเฮรินี่พี่ พี่มั่วเฉยนะแต่คนดูแสนวิวเฉยนะ พี่ก็เลยเอา diamond แบบให้มันแบบ เราต้องดีกว่าอันเก่าอ่ะเอาง่ายๆเราต้องดีกว่าอันเก่านะเฮริคนก็ดูเยอะแต่ทำไม พี่วาดแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่พี่ว่านะพี่ไปดูคลิป ไม่ละเอียดเท่าไหร่อันนี้จะละเอียดสุดๆแล้วนะครับผม rank Grandmaster ก็ไม่ละเอียดเท่านี้แล้วนะ diamond จะ ละเอียดที่สุดเท่าที่ละเอียดได้นะพี่ทำให้แบบ เอาใจทุกๆคนเลยนะครับ นี่ โอเค ละเอียดนะครับผม แต่มันปาไปสิบเจ็ดนาทีไปแล้วนะครับผม คิดว่าจะไม่เกิน กลัวจะระบายสีอีกโอ้โห จะไม่ปาไป ยี่สิบกว่านาทีแล้ว ละเอียดเกินไปหรือเปล่าอ่ะเร่งแล้ว โอเค ไปเร็วๆเลยครับผม มือก็สั่นแล้ว เวลาก็ไม่จำกัด มือก็สั่นอีกโอ้ โอเค ต้องใช้สมาธินะครับผม นานๆที่ทำคลิปสอนครับ ดูกันเยอะด้วยนะครับผม ส่วนมากคลิปสอนนี้คนดูเยอะเนาะ แต่คลิปปกติจะไม่ค่อยมีคนดู อ่า เฮ้ย มือสั่น ใจเย็นๆสิ มันไม่ตรง ไม่เป็นไร รู้แค่ว่าเราทำเต็มที่ก็พอแล้วนะ มือพี่สั่นว่ะ ยี่สิบนาทีไปแล้ว ไม่เป็นไร เพื่อความคุณภาพเราต้อง คุณภาพต้องมาก่อน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ก็ปาไปยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมก็ ไปดูพี่ระบายสีกันเลยนะครับ สำหรับการพูดก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ต่อไปก็จะระบายสีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ไปเลย
Were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, Open arms, this is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.